สวัสดีค่ะ คราวนี้เราจะมารีดเปี๊ยะแบบหัวเหม่งกันนะคะ คลิปที่แล้วเราทำเป็นเปี๊ยะกุหลาบไป คราวนี้เราจะมาทำเปี๊ยะหัวเหม่ง เปี๊ยะหัวเหม่งก็คือเปี๊ยะจะไม่มีลายนะคะ เขาจะเป็นแบบเรียบๆ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะคะ ก็จะเหมือนกัน กดแป้งลงนะคะ แล้วก็รีดขึ้นบน แล้วก็ลงล่าง แป้งนี้ก็คือแป้งที่ใส่ทั้งแป้งนอกและแป้งในเรียบร้อยแล้วนะคะ เราพาผสมแป้งแล้วในคลิปที่ผ่านมานะคะ แล้วพักแป้งแล้วด้วย พอเรารีดได้แล้วเราก็จะพับลงมานะคะ 3 ทบ พับลงแล้วก็พับขึ้นอย่างนี้ 3 ทบนะคะ แล้วเราก็จะมากลับด้าน แตกต่างกันตรงที่รีดเหมือนกันนะคะ แต่แตกต่างกันจากเปี๊ยะกุหลาบก็คือเปี๊ยะกุหลาบเราจะม้วนๆให้เขาได้ลายนะคะ แต่อันนี้เราไม่ต้องการลายนะคะ เหมือนกันก็รีดขึ้นบนกลับด้านนะคะ แล้วก็รีดลงล่างนะคะ พอได้อย่างนี้แล้วเราก็มาพับ3ทบเหมือนกัน พับ3ทบ แล้วเราก็จะตัดเขานะคะ ตัดแบ่งได้3ชิ้นเหมือนกัน แบ่งได้3ชิ้น เวลาเราจะรีดเราก็กดลงเหมือนเดิมค่ะ รีดขึ้นบน ลงล่าง ขึ้นบน ลงล่าง แล้วก็จะรีดออกด้านข้างนะคะ แค่นี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็เลือกเอาด้านที่เรียบที่สุดนะคะ แล้วก็ใส่แป้งเหมือนเดิม จับจีบนะคะ ก็คือห่อแป้งให้มิดค่ะ ห่อไส้ให้มิด พอได้อย่างนี้แล้ว มันจะมีแป้งที่ขาดที่เหลือบ้าง เราก็เอาแป้งที่มันเยอะค่ะ มาปิดทับได้นะคะ แล้วเราก็ม้วนเก็บ อย่างนี้นะคะ ก็จะได้แป้งที่เรียบเนียนนะคะ เหมือนกันค่ะ จะทำเป็นแบบกลมๆหรือแบนๆก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกอันหนึ่งนะคะ กดลงนะคะ รีดขึ้น รีดลง พยายามรีดออกขยายข้างอะค่ะ เพื่อให้เขาห่อแป้งได้มิด ห่อไส้ได้มิดนะคะ เนี่ยค่ะ พอได้อย่างนี้แล้ว เราก็เอาลายตรง เอาที่ที่เราชอบอะค่ะ ว่าข้างไหนสวย เราก็ห่อเลย ส่วนเทคนิคการห่อนะคะ ถ้าห่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะจับเทคนิคได้เองนะคะ ว่าต้องทำแบบไหน เนี่ยค่ะ อย่างนี้ก็เสร็จแล้ว ขอให้สนุกกับการทำขนมนะคะ ขอบคุณค่ะ